Avengers Endgame ครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลได้เพียงแค่ ยี่สิบ เดือน ก็มีอันต้องเสียแชมป์ไปซะแล้วล่ะครับ โดยหนังที่มาโค่น Avengers Endgame ตกจากบัลลังก์ก็ไม่ใช่หนังเรื่องไหน แต่เป็นแชมป์เก่าอย่าง Avatar ของเจมส์คาเมรอน ที่ก่อนหน้านี้ทำรายได้หยุดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งตามหลัง Avengers Endgame อยู่เพียงแค่ แปด ล้านดอลลาร์เท่านั้น แต่ล่าสุดครับ ภาพยนตร์เรื่อง Avatar ถูกนำกลับมาฉายอีกครั้งในประเทศจีน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา และทำรายได้เปิดตัวช่วงสุดสัปดาห์ไปสูงถึง ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้รายได้รวมทั่วโลกของ Avatar เพิ่มขึ้นเป็น สองพันแปดร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ ตำแหน่งหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลจึงเปลี่ยนมือกลับมาเป็นของ Avatar อีกครั้ง โดยนี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับที่ภาพยนตร์เรื่อง Avatar เข้าฉายในประเทศจีน โดยตอนที่หนังเข้าฉายครั้งแรกเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบ ก็ได้รับความนิยมจากผู้ชมชาวจีนเป็นอย่างมากครับ แต่ในตอนนั้นหนังต้องพบกับอุปสรรคในการฉายอยู่ไม่น้อย เพราะฉายไปได้ไม่กี่สัปดาห์ก็ถูกรัฐบาลจีนสั่งให้ลดรอบฉายลง เพื่อเทโรงหนังให้กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องขงจื้อที่รัฐบาลจีนเป็นผู้ร่วมออกทุนสร้าง โดยในปี สองพันสิบ นั้น ประเทศจีนมีโรงหนังอยู่เพียงแค่ หกพัน โรงเท่านั้น เมื่อถูกลดรอบฉายไปจนเกือบหมด ก็ทำให้ผู้ชมชาวจีนหลายคนในยุคนั้น ต้องพลาดการชมภาพยนตร์เรื่อง Avatar ในโรงหนังไป แต่ในปัจจุบันครับ ประเทศจีนมีโรงหนังเพิ่มจำนวนมากขึ้นถึงกว่า เจ็ดหมื่น โรง ซึ่งมากกว่าปี สองพันสิบ ถึงกว่า สิบ เท่าเลยทีเดียว ดังนั้นการนำ Avatar กลับมาฉายที่ประเทศจีนในปีนี้ จึงเป็นการดึงผู้ชมชาวจีนที่พลาดการชม Avatar ในโรงหนังเมื่อ สิบเอ็ด ปีก่อน ได้กลับมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในโรงหนังอีกครั้ง นี่จึงน่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ Avatar ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการนำกลับมาฉายที่ประเทศจีน จนสามารถกลับมาครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลได้อีกครั้ง โดยปรากฏการณ์หนังฟอร์มยักษ์ที่เคยเสียแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลไปแล้ว แต่สามารถกลับมาทวงแชมป์ได้อีกครั้ง ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ กับหนังคลาสสิกเรื่อง Gone with the Wind ที่ครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยรายได้ หกสิบสอง ล้านดอลลาร์ แต่ก็มาถูกแซงโดยภาพยนตร์เรื่อง The Ten Commandments ที่ทำรายได้ไว้ หกสิบห้า ล้านดอลลาร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ปีต่อมาบริษัท เอ็ม จี เอ็ม ก็เลยนำ Gone with the Wind กลับมาฉายใหม่ โดยคราวนี้เก็บเงินเพิ่มไปอีกราวๆ เจ็ด ล้านดอลลาร์ และทำรายได้รวมเป็น หกสิบเก้า ล้านดอลลาร์ Gone with the Wind ก็เลยได้กลับมาครองตำแหน่งหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในสมัยนั้นได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับ Star Wars A New Hope ที่ครองตำแหน่งหนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ด้วยรายได้ สามร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ จนกระทั่งมาเสียแชมป์ให้กับภาพยนตร์เรื่อง อี ที The Extraterrestrial ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ที่ทำเงินไป สามร้อยห้าสิบเก้า ล้านดอลลาร์ แล้วก็ครองแชมป์อยู่นานถึง สิบห้า ปีครับ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด twentieth Century Fox ก็นำ Star Wars กลับมาฉายอีกครั้งในวาระครบรอบ ยี่สิบ ปี ในการฉายครั้งนี้ทำให้ Star Wars A New Hope ทำรายได้รวมในอเมริกาเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ และสามารถแซง อี ที กลับมาครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในอเมริกาได้อีกครั้ง ก่อนจะเสียแชมป์ไปแบบถาวรให้กับ Titanic ของเจมส์คาเมรอนในอีกหนึ่งปีต่อมา อย่างไรก็ตาม การที่ดิสนีย์นำ Avatar กลับมาฉายในประเทศจีนเป็นครั้งที่ สอง เป้าหมายหลักอาจจะไม่ใช่การทวงแชมป์คืนกลับมาจาก Avengers Endgame ซะทีเดียวครับ แต่เป็นกลยุทธ์ของตัวแทนจำหน่ายหนังฮอลลีวูดในประเทศจีน ที่ต้องการนำรายได้จากหนังฮอลลีวูดเก่าๆ ไปชดเชยรายได้ที่หายไปจากการที่หนังใหม่ๆถูกเลื่อนฉายไปเกือบยกแผง เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์เดียวกับที่ตัวแทนจำหน่ายหนังฮอลลีวูดในหลายๆประเทศ รวมถึงประเทศไทยนำมาใช้กันในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ที่ประเทศจีนก็เพิ่งจะนำภาพยนตร์เรื่อง Inception Interstellar และ Harry Potter and the Sorcerer's Stone กลับมาฉายอีกครั้ง และทำรายได้ไปค่อนข้างน่าพอใจครับ โดยเฉพาะ Harry Potter ที่เก็บเงินจากการฉายรอบ สอง ในประเทศจีนไปถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ส่งให้รายได้รวมทั่วโลกของ Harry Potter and the Sorcerer's Stone ผ่านหลัก หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ได้สำเร็จเมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ในขณะที่การฉาย Avatar รอบ สอง ในประเทศจีน ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จยิ่งกว่า Harry Potter and the Sorcerer's Stone ครับ โดยนักวิเคราะห์ Boxoffice คาดการณ์ว่า หนังน่าจะเก็บเงินในจีนรอบนี้ไปได้มากกว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขในระดับเดียวกับรายได้ของ Tenet และสูงกว่ารายได้ของมู่หลานในประเทศจีนซะอีกครับ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการนำหนังดังๆในอดีตอย่าง Avatar และ Harry Potter กลับมาฉายอีกครั้งในประเทศจีน ก็ทำให้มีความเป็นไปได้ครับ ว่าหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นหนังดังๆในอดีตอย่างไตรภาค The Lord of the Rings ของปีเตอร์แจ็กสันได้กลับมาโกยเงินอีกครั้งในประเทศจีน แต่หากใครที่กำลังคาดหวังว่าดิสนีย์จะนำ Avengers Endgame กลับมาฉายที่จีน เพื่อทวงแชมป์คืนกลับมาจาก Avatar แล้วก็อาจจะต้องทำใจกันไว้สักหน่อยครับ เพราะนักวิเคราะห์เชื่อว่าดิสนีย์น่าจะปล่อยให้ Avatar ครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลไปแบบนี้ อีกอย่างน้อยๆก็จนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นู่นแหละครับ เพื่อที่เมื่อภาพยนตร์เรื่อง Avatar ภาค สอง เข้าฉาย ฝ่ายการตลาดของดิสนีย์จะได้ประชาสัมพันธ์หนังเรื่องนี้ ว่าเป็นภาคต่อของหนังที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาลแห่งยุคปัจจุบันนั่นเองครับ